วันนี้เราเปิดคลิปกันในอ่างน้ำอะครับน้องๆสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะในช่อง PK Channel ค่ะวันนี้นะคะพี่พลอยเปิดคลิปคนเดียวก็คือว่าเรานะได้ไปซื้อ ไอเนี้ย ที่เป่าลมสระน้ำแล้วคราวเนี้ยพี่พลอยอ่ะก็คิดแผนการออกนะครับน้องๆ พี่พลอยก็จะกลับมาด้วยการขี้เรี่ยราดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแกล้งพี่ไนท์กันเหมือนเดิมนะครับคือเชื่อไหมน้องๆซื้อมาเมื่อวานนี้ตอนแรกเล่นหน้าบ้าน ทำกันตั้งแต่4 โมงปะ4 โมง 5 โมงเอ้ย3 โมง 4 โมงประมาณเนี้ย พี่พลอยเล่นกัน3 ทุ่มอะครับ คือเมื่อวานนี้เหมือนจะเป็นไข้เลย ตื่นมาเล่นอีกแล้ว ก็เล่นอีกแล้วเหมือนแบบว่าก็พี่พลอยไม่ใช่หมาครับ หมามากลัวน้ำไง กานกบินเต็มหัวเลย เอา ก่อนจะไปชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ พี่พลอยก็จะแอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับน้องๆครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ไปกดติดตามเพจ PK Channel นะคะใน Facebook ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย PK Channel ตามชื่อช่องใน YouTube เลยนะคะไปกดติดตามด้วยนะเพราะว่าพี่พลอยจะลงรูปทุกวันแล้วก็ลง คลิปขี้นะครับในช่อง YouTube ด้วยเอ้ย ในช่องเพจด้วยโอ้ย ระหว่างรอ เราก็เล่นรอเนียนๆไป สระผมทุกวันเมื่อวานนี้สระ2 รอบ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่ ขอบคุณค่ะ
หัวชนปุ๊บ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่ ขอบคุณค่ะ
เมื่อไหร่พี่นายจะมาครับน้องๆ ตัวพี่แหม่มเปื่อยหมดแล้วอะครับ นี่ว่ายไปว่ายมาก็น่าจะถึงภูเก็ตแล้วครับ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่ ขอบคุณค่ะ
ไม่รอเลยอะ
มาโคตรช้า เล่นจนตัวเปื่อยแล้วเนี่ยเสร็จละขึ้นละ
ฮะ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย
รอด้วย
กรุณาถือสายรอสักครู่ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เฮ้ย
ไม่รอ
เจ็บ เจ็บ
เปียกต้นไม้หมดแล้วเนี่ย
รดน้ำต้นไม้
ขออภัยค่ะ
โอ้ยต้องมาวางไว้ดิ
กรุณาถือสายรอสักครู่
แล้วดูไข่ดูไข่ไข่สองฟอง ดูไข่สองฟอง โอ้ของพี่มันใหญ่มากเลยอะครับน้อง
น้องอะไรวะ
ๆอ้าว
น้องอะไรวะ
ติดไอ้นี่ยาตอนถ่ายยูทูบลืม
ขออภัยค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่ ขอบคุณค่ะ
วางได้แล้วเสียตังค์แล้วเนี่ย ฮะ อีก3 ทีเสียตังค์แล้ว
วางเลย ระวังจมนะ ว่ายน้ำเป็นปะ
อุ้ย อุ้ย
ว่ายน้ำเป็นปะ เป็นที่อะไร เป็นที่อะไร
บอกว่าจม
นี่เดี๋ยวว่ายน้ำดูปะการังให้
นี่ไงเจอปะการังยัง
อะไร
นี่ ปะการัง
รำคาญ
โอ้เปียกหมดแล้ว
น้ำนี่มันโดนแล้วเป็นไร มันก็เปียกปกติปะวะ
สั่งมาวางไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ย ฮะ
ไฟห้างลอยตัวเคยเห็นเนาะ
นั่นน่ะ โคตรเท่อะครับ
ไฟห้างในน้ำ
โอ้โห ว่ายแค่นี้ก็ถึงฝั่งแล้วอ่ะ
นี่ดูนะ
โอ้ มึงจะตีทำไม
เอ้าก็บอกว่าตีขาแล้วมันจะเลื่อนไปข้างหน้า เออ
ไม่แต่ตัดแค่นี้
เอา
มันกระโดดก็ถึงแล้ว
กูก็ตีตั้งหลายรอบกว่าจะถึง
ไม่เห็นถึงเลย ตีมาข้างหน้าสิไม่ได้ตีถอยหลัง
กูว่าไงตีถอยหลัง
เบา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  เบาเบา พอแล้ว โอ้โห
เห็นไหมแล้วบอกตีขามันในนี่ นี่ตีขายังไม่ถึงเลย
จะพาไปว่ายสายเนี่ย
เอาสระนี้ให้รอดก่อน ปวดขี้ว่ะ
อะ ไปขี้ดิ
เออ จำไว้ กูไปอยู่รองเท้าก่อนเฮ้ยอะไรร่วง
อะไร โทรศัพท์เปล่าเอาโทรศัพท์ไปถ่ายใต้น้ำดิ เอาโทรศัพท์มาเล่นดิเร็ว
นอก
โทรศัพท์ใหม่ออกมาเล่นดิ เร็ว ถ่ายรูปใต้น้ำเลย
ตอนเด็กๆพ่อไม่ค่อยให้เล่นกับเพื่อนหรอ ไม่ใช่ตอนเด็กๆพ่อเลี้ยงปล่อยเล่นกับเพื่อนปะ
นี่มันกวนตีนนะเนี่ย
ไม่ใช่อยากรู้
ฮะ กวนตีนนะเนี่ย
ปล่อยเล่นกับเพื่อนไหม
เล่น
หรอ
เออ
ทำไม
ทำไม
ชอบลงยุ่งเรื่องชาวบ้านทำไมมึงอะ
อะไรดิโทรศัพท์ไหมเร็ว
ของตัวเองไม่มีเล่นพ่อไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ฮะ
ตีนเหรอ กวนตีนใช่ปะ
เคยเล่นที่ตักทรายป่ะ
นั่นกวนตีน โอ้โหเปียกหมดแล้วเนี่ย
มึงเล่นน้ำมึงไม่เปียกไง
อะไรอะ
เฮ้ยนี่
อะไรเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ว้า เฮ้ยมึงขี้ในน้ำเหรอ
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยคนอย่างนั้นน่ะ
แม่มึงเล่นอีกแล้วเหรอ
เล่นอะไรมันอยู่ตรงมึงเนี่ย นะมึงทำอะไรอ่ะ
แม่มึงทุเรศจังวะ
มึงอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ
มึงมาขี้อะไรน้ำเนี่ย
มันอยู่ตรงมึงแต่กูกลายเป็นคนขี้ งงมาก
กูไม่ได้ขี้
ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก
ไม่มึงจัดการขี้มึงเลยเนี่ยใครจะเล่นต่อได้วะเนี่ย
ลองดูก่อนดีขี้จริงเปล่า
ใครจะไปดูดูเองเลย
ลองดูก่อน
ไม่ดู
ไม่งั้นหาบ้านให้เงินอ่ะ เผื่อเป็นขี้เงินทำไงอ่ะ
แหมเอาอีกแล้ว ให้ที่เงินกูอีกแล้ว แหมจัดการเลย มาขาแล้วเล่นละ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปไง
บ้าปะเนี่ย เล่นน้ำอยู่ดีหมดลมเลย
มึงเป็นคนทำมึงแกล้งกูปะเนี่ย
ไม่ได้ทำ
ลองดูก่อน
กูต้องมานั่งจับวะเนี่ย อี
ก็น้องๆเขาขอมาครับ ขี้ปลอม มันคือขี้ปลอม เก็บ อุ้ย
โอ้ยเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
เก็บไว้รอบต่อไป ที่นี่
แค่อีกแล้วเหรอ
ก็น้องๆเขาขอมาครับ ไปเอามือให้ดูให้น้องๆดูกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นผู้ไม้บางหยุ่นอะ
โหเอ้ย
อ๋อ
เล่นว่ะ
มันเป็นขี้ปลอม
เอ้ย
ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะไปกดติดตามเพจด้วยนะคะน้องๆเพจใน Facebook นะคะ PK Channel ชื่อเดียวกับช่องเลยพี่พลอยจะลงคลิปแล้วก็จะเขาเรียกว่านะโพสต์ว่าอยากให้แกล้งอะไรแล้วน้องๆก็ไปคอมเมนต์ได้เลยนะคะทัก inbox มาได้เลยพี่พลอยตอบเองนะคะทุกคอมเมนต์เลย โอ้ พี่นายแกล้งพี่พลอยอีกแล้วอ่ะ น้องเบื่อกูบอกน้องๆเนี่ย
มึงอะชอบแกล้ง
ให้น้องๆอ่ะด่าพี่ไนท์เลยเนาะ มันกดหัวลงเลยแบบเนี้ยมันจะทำให้พี่พลอยจมน้ำเมื่อกี้นะแต่พี่พลอยเอามือดันไว้ไม่งั้นพี่พลอยจะเป็นอย่างนี้
โอ้
เอ้ย คือทำลายร่างกายอ่ะน้องๆด่ามาเลยครับ
โห